เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาเขียนโปรแกรมชุดทดสอบช่าง PLC ระดับ หนึ่ง กันต่อนะครับสำหรับวันนี้จะมาแนะนำในส่วนของช่างท่านที่ไม่มีชุดฝึกของจริงนะครับ แล้วก็ไม่มี PLC จริงๆครับนะผมก็จะมีตัวของ Simulation นะครับ มาแนะนำแล้วกันสำหรับท่านที่ไม่มีของจริงใช้นะครับ ข้อดีของตัว Simulation อันนี้ครับ ก็สามารถที่จะฝึกเขียนโปรแกรมเองที่บ้านได้เลยนะครับเราไม่ต้องมี PLC จริง ไม่มีชุดทดสอบจริง ก็สามารถเขียนโปรแกรมได้เนาะก็สามารถที่จะฝึกทดทดสอบเองที่บ้านได้นะครับเขียนโปรแกรมเก่งมากขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็จะมีไฟล์นะครับที่เป็นไฟล์ zip อันนี้นะครับเดี๋ยวจะฝากลิงก์วิดีโอไว้ที่ใต้วิดีโอนะ ก็สามารถที่จะกดไปดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับอ่ะเราก็จะต้องแตกไฟล์ขึ้นมาก่อนเนาะแตกไฟล์อันนี้ขึ้นมานะครับอ่ะแตกไฟล์ออกมาก็จะได้โฟลเดอร์นี้นะครับอ่ะ PLC Skill นะครับ ข้างในก็จะมีสอง สองไฟล์นะครับอ่ะก่อนอื่นท่านก็จะต้องไปติดตั้งตัวโปรแกรมที่ใช้สำหรับเปิดไฟล์ สอง อันนี้ให้ได้ก่อนเนาะก็จะมีโปรแกรม GX Work สาม นะครับ โปรแกรมหนึ่งนะครับสำหรับเปิดไฟล์อันบนนี้นะครับนะไฟล์สีแดงนะครับ แล้วก็จะต้องมีโปรแกรม จี ที Designer สาม ด้วยนะครับ ก็เป็นโปรแกรมสำหรับเขียนจอ เอช เอ็ม ไอ เนาะแต่ว่าผมสำหรับไฟล์นี้มันก็จะลิงก์กันกับตัว GX Work สาม ให้เราสามารถที่จะดูตัว Simulation นั้นได้นะครับอันดับแรกก็ติดตั้งโปรแกรมเสร็จนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเปิดเปิดตัวไฟล์สีเขียวเนี่ยครับที่เป็น จี ที Designer สาม นะครับขึ้นมานะครับ ก็จะได้โปรแกรมแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็ไปเปิดตัวโปรแกรม GX Work สาม ขึ้นมานะครับเป็นโปรแกรมเปล่าๆแบบนี้นะครับอันดับแรกเราจะต้องรันตัวซิมของ GX Work สาม ให้เรียบร้อยก่อน ค่อยไปรันตัว จี ที Designer สาม นะครับจากนั้นถ้าเราเปิดตัว GX Work สาม ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไปที่ New ครับไปที่ New แล้วก็ไปที่ Series ก็เลือกเป็น เอฟ เอ็กซ์ ห้า ซี พี ยู นะครับ Type ก็เลือกเป็น เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู Programming Language ก็เลือกเป็น Ladder ตอบโอเคนะครับ อ่า เขามี dialog ขึ้นมาก็ตอบโอเคเนาะ อ่าได้แล้วนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนโหมดนะครับ โหมดการเขียนนะครับ ให้มันเป็นโหมด Write Monitor นะครับ Write Monitor ก็ตอบโอเค อ่าเขาบอกว่ามันยังไม่ได้ Monitor เนาะก็ตอบ yes อ๋อ โอเค อ่ะ ตัว Monitor PLC มันยังไม่ได้เชื่อมต่อกับอะไรเนาะ อ่ะ ก่อนที่จะไป Write Monitor นะครับ ให้มันอยู่ Write ก่อนก็ได้เนาะ เราจะต้องไป run ตัว Simulator นี้ก่อนนะครับ อ่ะ ในส่วนของ Start Simulator Simulation เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับแหม เป็นรูปคอมพิวเตอร์แล้วก็มีสีเขียวๆตรงนี้ครับ อ่ะ กดครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะ start ตัว simulation นั้นขึ้นมานะครับ ทุกอย่างมัน complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตอบ close นะครับ เราก็จะได้ตัว PLC Sim นะครับของ จี เอ็กซ์ Simulation Simulator สาม ขึ้นมาแล้ว นะครับ ก็ กด minimize มันลงไปได้เลยนะครับ แต่ว่ายังคงให้มันทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ โอเค ก็ไปปรับตรงนี้ครับเป็น Write Monitor นะครับ เราจะเขียนโปรแกรมไปด้วย Monitor ไปด้วย นั่นเอง เมื่อรันตัว GX Work สาม Simulator ทำงานเรียบร้อยนะครับ เป็นโหมด Write Monitor เรียบร้อย ก็ไปในส่วนของ G จี ที Designer สาม บ้างนะครับ จี ที Designer สาม อ่าอันนี้ก็แค่รันตัว Simulator ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ รูปรูปเหมือนกันเลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปครั้งหนึ่ง เขาก็จะเปิดตัว Sim ของ จี ที Designer ขึ้นมาแล้วครับ จี ที Simulator สาม นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกันกับชุดทดสอบช่าง PLC ระดับหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็ผมจะแนะนำการเขียนโปรแกรมเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ไปที่ GX Work สาม นะครับมา Label ไปที่โฟลเดอร์นี้ครับ Label แล้วก็คลี่มันออกมานะครับ แล้วก็จะเจอ Global Label ก็คลี่มันออกมาเหมือนกัน เจอคำว่า Global นะครับ ดับเบิลคลิก ก็จะได้ แท็บอันนี้ขึ้นมาเนาะแท็บ Global นะครับ แล้วก็ลากมาไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนของ Local Label Setting ก็ไม่ได้ใช้นะ ผมก็จะ close ไปนะครับ อ่าเราก็จะไปในส่วนของ Global Label Setting คลิกตรง Show Detail นะครับ อ่าก็จะได้ตัว ช่องนี้เพิ่มเข้ามานะครับ จากนั้นก็ไปดูที่ จี ที Sim นะครับก็จะเห็นว่ามันจะมี x กับ y นะครับกำกับอยู่หลายๆอันนะครับ อ่ะอันดับแรกผมจะเขียนโปรแกรมแบบ Manual นะครับผมจะเอาตัว เอส เอส หนึ่ง อันเนี้ยนะครับที่มันอยู่กับ เอ็กซ์ สิบเอ็ด เนี่ยมาใช้งานนะครับอ่ะผมก็จะ พิมพ์เลยนะครับอ่ะ เอส เอส หนึ่ง เอส เอส หนึ่ง แล้วก็ underscore เอ่อมันจะใช้เป็น on off ใช่ไหมครับผมก็พิมพ์ on underscore off แล้วกัน on off มันต่ออยู่กับ เอ็กซ์ สิบเอ็ด อ่า เอ็กซ์ สิบเอ็ด แล้วก็มาใส่ที่ปลายทางตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหม แล้วตัวเนี้ยไทยอ่ะเขาก็จะใส่ให้เลยมันเป็นแบบบิตซึ่ง x มันเป็นแบบบิตอยู่แล้วเนาะอ่าก็ ชื่ออันที่สองผมก็เป็น เอส เอส ศูนย์ นะครับ เอส เอส ศูนย์ ถ้าดูจากซิมมันก็จะอยู่ที่โหมด Manual Auto เนาะ เอส เอส ศูนย์ ผมก็จะใส่ underscore manual อ่าแล้วก็ underscore auto แบบนี้นะครับ Manual auto อยู่กับ x เท่าไหร่ x สิบสอง นะครับแล้วก็ผมจะใช้ตัว พี บี สาม นะครับนะ พี บี สาม ผมก็ใส่เลย พี บี สาม มันอยู่กับ เอ็กซ์ เจ็ด ใช่ไหมครับ เอ็กซ์ เจ็ด ผมก็ใส่เลยปลายทางเป็น เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็ พี บี สี่ พี บี สี่ นะครับปลายทางมันอยู่ที่ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ อ่าแล้วก็ พี บี ห้า นะครับ พี บี ห้า พี บี ห้า เนี่ยมันต่ออยู่กับ เอ็กซ์ หนึ่งสี่ นะครับถ้าดูจากซิมนะครับ เอ็กซ์ หนึ่งสี่ ก็ on off manual เป็นไปทางซ้ายไปทางขวาแล้วก็ emergency stop เนาะ แล้วก็ผมจริงๆใส่ underscore ไปทางซ้ายก็ไปทางซ้าย เป็น L เนาะ ไปทางขวา ไปทางขวา R อย่างเงี้ยครับแล้วก็ underscore email อย่างงี้ก็ได้ email โอเคจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เราจะให้มันเป็น email นั่นแหละนะครับมันคือ email เนาะ พี บี ห้า นะครับจากนั้น ก็ไปที่ตัวของ y นะครับ y y ที่ผมจะใช้เนี่ย ก็คือ y y ศูนย์มันจะเคลื่อนที่ให้มอเตอร์ขับสายพานนะครับ ซี อาร์ หนึ่ง ต่ออยู่กับ วาย ศูนย์ อันนี้เป็นตัวควบคุมสายพานนะครับ ซี อาร์ สอง ซี อาร์ สอง จะเป็น ต่ออยู่กับ วาย หนึ่ง นะครับจากนั้น พี แอล หนึ่ง อยู่กับ วาย สอง พี แอล หนึ่ง หลอดแลมนะครับ พี แอล หนึ่ง ต่ออยู่กับ วาย สอง แล้วก็ผมจะให้ พี แอล สาม มันแสดงสถานะตัวของ มอเตอร์หมุนไปทางซ้ายนะครับมาต่ออยู่กับ วาย สี่ แล้วก็ พี แอล ห้า เอ๊ะ พี แอล สี่ พี แอล สี่ มันต่ออยู่กับ วาย ห้า นะครับ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับ Input Output นะครับ ก็ลองกดตรงนี้ดูครั้งหนึ่งนะครับ เช็ค อ่ะ ไม่ error นะครับ ตอบโอเค จากนั้นก็ไปเขียนโปรแกรมนะครับอ่ะ ก็ผมจะแทรกแถวขึ้นมานะครับ ก็กด Shift ค้างไว้แล้วก็กด insert อ่ะจำนวนแถวที่เราต้องการนะครับ เท่าไหร่ก็ได้ โปรแกรมแรกก็จะเป็นแบบ manual นะครับอ่ะผมก็ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นปกติเปิด พิมพ์ เอส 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 หนึ่ง ก่อนเลยนะครับ เป็น on off นะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้ ตอบโอเคนะครับ ถ้าเรากดที่ตัวของ sim นะครับตำแหน่งของ เอ็กซ์ สิบเอ็ด เนี่ย ตัวนี้ก็จะ active ไปด้วยเห็นไหมครับก็คือเหมือนกันกับเรามีของจริงใช้นะครับ ก็ถ้าผมกด on ผมก็จะไปที่ คอยของ พี แอล หนึ่ง นะครับ แสดงสถานะว่าเครื่องเปิดไม่เปิดเนาะ พี แอล หนึ่ง จากนั้น ผมก็จะใช้โหมดของ Manual Auto นะครับ Manual Auto ถ้าเป็น Auto นะครับ ก็จะอยู่ที่ เอส เอส ศูนย์ ถ้าเป็น Auto ถ้าเป็น Manual มันก็จะเป็นอีกอีกอันหนึ่งเนาะ เอส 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 ศูนย์ Auto ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น Manual จะอยู่ทางนี้ ถ้าเป็น Auto อยู่ทางนั้นอลองกดดูก็ได้ครับ ถ้าเป็น Auto มันก็จะมา Active ที่ตรงนี้นะครับ ปกติเปิด ถ้าเป็น Manual ก็จะไป Active ที่ตรงนี้ ปกติปิด นะครับ อ่ะ Auto เนี่ยเราฝากไว้ที่ เอ็ม ศูนย์ ก่อนนะครับ ชั่วคราว อ่ะฝากไว้ก่อน สำหรับ Manual เราก็จะมาเขียนโปรแกรมต่อนะครับ ถ้าเป็น Manual ผมก็จะให้มัน มาอยู่ที่ เดี๋ยวนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับ ผมจะเอาตัว อ่ะผมจะจะย้ายมันเนาะก็ ลากคุมตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็กด Ctrl X แล้วก็ผมจะมาวางตรงนี้ Ctrl V อ่ะนะครับ วางตรงนี้เสร็จแล้วผมจะแทรกตัว emergency ไว้ด้วยนะครับ emergency อยู่ที่ พี บี ห้า พี บี ห้า emer นะครับ โอเค ถ้าผมกด emer มันจะไม่สามารถที่จะมาทำงานตรงนี้ได้ นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะ stop เลยนะครับ ไม่ว่า Manual Auto เนาะก็จะให้ความสำคัญจาก on off ก่อนนะครับ อันดับ สอง ผมให้ความสำคัญกับ immer นะครับ อันดับ สาม ก็ให้ความสำคัญกับตัว selector โหมด Manual Auto เนาะถ้าเป็น Auto ผมจะไปที่ พี บี พี บี สาม อ่ะเลื่อนไปทางซ้ายนะครับอ่ะ พี บี สาม เลื่อนไปทางซ้าย ก็จะไปที่คอยของ ซี อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ พี บี พี บี สี่ ใช่ไหมครับ เลื่อนไปทางขวา ผมก็จะไปที่คอยของ ซี อาร์ สอง ก็มอเตอร์เลื่อนไปทางขวานั่นเองนะครับ แต่ถ้า ซี อาร์ หนึ่ง มันทำงาน ผมก็จะให้มัน interlock ข้างล่างด้วยนะครับ ก็คือไม่สามารถกดไปที่ ซี อาร์ สอง ได้ ซี อาร์ สอง ก็เช่นกันครับ ถ้า ซี อาร์ สอง ทำงาน ผมก็จะให้มัน interlock ข้างบน ไม่ให้มันไป ซี อาร์ หนึ่ง ก็เลือกทางซ้ายหรือขวานะครับกดกด insert ตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้า ซี อาร์ หนึ่ง ทำงาน ผมจะให้ตัวหลอดหลอด พี แอล สาม ทำงานไปด้วยนะครับ เพื่อบอกสถานะว่ามันเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ แน่นอนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น พี แอล สี่ ใช่ไหมครับ พี แอล สี่ ก็จะให้มันติดพร้อมกันกับเลื่อนไปทางซ้ายหรือเลื่อนไปทางขวานั่นเอง โปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับสำหรับการ compile code นะครับ ตอบโอเคนะครับ แล้วก็ไปที่ write to PLC นะครับสำหรับโปรแกรมแรกก็ select all เลือก execute ตอบ yes อ่ะ yes to all นะครับ แล้วก็รอจนกว่ามันจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คลิก close นะตอบโอเคนะครับ มันจะ stop แป๊บหนึ่งนะแล้วก็ close ออกมา แล้วก็ลองเล่นดูนะครับที่ตัว sim ถ้าผมกดตัว off ไป on นะครับ พี แอล หนึ่ง ก็จะติดนะครับนะถ้าผมกดเป็น auto โหมด auto ผมกด เอ็กซ์ เจ็ด ก็จะไม่ทำงาน เอ็กซ์ สิบ ก็ไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าผมปรับโหมดมาที่โหมด Manual นะครับ ผมสามารถที่จะ control ตัวอะไรครับ ตัวก้อนนี้ได้ครับนะให้มันเลื่อนไปทางซ้ายหรือเลื่อนไปทางขวาแบบแบบ Manual นั่นเองนะครับ แต่ชุดฝึกอันนี้ก็มีตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ ตรงนี้เห็นไหมครับก็ถ้ามันเลื่อนมาทาง ขวามือสุดมันก็จะติด Active ที่ เอ็กซ์ ศูนย์ ถูกไหมครับผมกด พี บี สาม มันก็จะไป Active ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง ถ้ามันเลื่อนมาฝั่งนี้สุดเนาะ ถ้ามันอยู่ระหว่างกลาง เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ ศูนย์ นะมันก็จะไม่ทำงานเห็นไหมครับ แต่มันสามารถที่จะ control ได้เหมือนเรามีชุดฝึกของจริงนะครับ ถ้าผมกด emergency ลงไปนะครับก็ไม่สามารถที่จะกด อะไรได้ นะครับ กดแล้วมันก็ไม่ทำงานนั่นเอง กดได้แต่ว่าไม่ทำงานนะครับ นะจนกว่าเราจะกดเคลียร์ตัว emer ขึ้นมาเนาะ ถึงจะสามารถ control ได้ เช่นเดียวกันกับถ้าเป็น auto ก็ไม่สามารถที่จะ control ได้เหมือนกัน นะครับ ก็เป็นเหมือน การที่เรามีชุดฝึกของจริง นะครับสำหรับการฝึกเขียนโปรแกรมได้นะครับ ถ้าเป็น off ล่ะครับก็ไม่สามารถกดได้อยู่แล้ว เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับโปรแกรม Manual ชุดทดสอบเนาะ PLC ระดับ หนึ่ง นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับอ่าก็ลองไปเล่นดู ก็ ทำให้ทุกท่านสามารถที่จะเขียนโปรแกรม เองได้นะครับ ซ้อมเขียนโปรแกรมได้นะครับ โอเคสำหรับ Manual ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอหน้าก็จะเป็นโหมด auto สำหรับตัวซิมนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ